ที่ตั้ง ของสำนักการระบายน้ำ อยู่ติดกับ แนวคลองระบายน้ำ ตอนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง ท่านจะเห็นนะครับ รั้วที่ปิดกั้น แนวคลองระบายน้ำ และในคลองนั้น ไม่มีน้ำอยู่เลยนะครับ แต่จะ เห็นประสิทธิภาพ ในช่วงของ ฝนตก หรือหิมะตก หรือน้ำละลาย หิมะละลาย ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการท่วมขัง ปัญหาใหญ่ของบ้านเราคือการลุกล้ำคูคลอง ที่นี่เขาทำรั้วเป็นสองชั้น ทั้งที่ติดอยู่กับชุมชนนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูแนวของคลอง และก็ ท่านจะเห็นว่าการจัดการ เรื่องคลองระบายน้ำ ซึ่งมีขนาดยาวมากทีเดียวนะครับ ในแต่ละเขตเมือง เขาสามารถ จัดการอย่างไรที่ทำให้ ชุมชนไม่สามารถจะลุกล้ำเข้ามาได้